เลยครับ
เวลาเราสมมุติว่าคีย์ครบหมดแล้วนะ หนูมาที่นี่ analyze analyze เลือก descriptive statistic เห็นไหมมันจะขึ้นมามีกล่องขึ้นมา เราก็ไล่มาเลือก frequency แล้วคลิกเข้าไป เอาเพศอายุอาชีพอ่ะเอา 3 ข้อแรกมาก่อน วิธีการก็คือ ทำงี้ แล้วก็เอามาอยู่นี่ แล้วก็เลือก statistic พอเลือก statistic เสร็จปุ๊บให้ติ๊ก mean median mode sum standard deviation continue ทีเนี้ยพอหนูกดโอเคปุ๊บ มันจะ analyze ข้อมูลออกมาแล้ว นี่ไง เนี่ย แต่เรายังไม่ได้คีย์ข้อมูลเข้าไปใช่ไหม ยังไม่ได้คีย์ข้อมูลจากผู้ตอบแบบสอบถามเข้าไป มันก็เลยเป็น frequency 1 ก็คือแค่ 1 คนเอง คนตอบแบบสอบถามแค่ 1 คนมันก็เป็น 100%เป็นอะไร ลองคิดดูถ้าหนูคีย์จนครบ 200 ชุด ตัวเนี้ยมันจะไม่ใช่เป็น 1 แล้วมันจะเป็น 200 มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามจำนวนที่คีย์ แต่กำลังจะบอกว่าวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลให้ทำแบบเมื่อกี้ ทำไง ไหนลองสิ มึงให้กู save ไม่ save
ใช้
ไหนลองวิเคราะห์ข้อมูลให้ดูนี่ทำไง เข้าไปตรงไหน analyze ใช่ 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 เก่งมาก
เอาก็
เอาอันนี้เอาสามอันนั้นกลับก่อน เอากลับยังไง
Reset เหรอ
เฮ้ย ลองดูดิไม่เคย
เฮ้ย
reset ไหนลองดูดิ เออลองดูดิอยากรู้เหมือนกัน เออได้นี่หว่า
งานหายหมดเลย ก็นี้ไง
ไปไหนต่อ
ก็มาที่นี่ ก็กดติ๊กกันได้หมดเลย
อืม อืม
แล้วก็
อืม
กดอะไรวะ
กดโอเคดิ
เก่งมาก ถูก ถ้าแบบสอบถามคีย์เข้าไปครบ 200 ข้อมูลตรงนี้จะเปลี่ยนหมด อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คือพื้นที่สำหรับกรอกตัวแปรทั้งหมด มีข้อคำถามกี่ข้อ ข้อตรงนี้ต้องตรงกับข้อคำถามในแบบสอบถามนะ จากนั้น ตรงนี้ครับ Data View เนี่ย มันคือเอาข้อมูลที่เขาตอบแบบสอบถามมากรอกใส่ มันจะกรอกมาในแนวเนี้ย นั่นแหละ
อันนี้เราต้องกรอกเองหมดเลยใช่ไหม
กรอกเองครับ คุณจะให้ใครกรอก ถ้าคุณไม่อยากกรอกเองก็ใช้เพื่อน
เปล่า แบบผมอยากให้มันแบบ พอกรอกข้อมูลนั้นเนี่ยแล้วมันข้อมูลมันลงไปเลยอะลงไปในอันนี้เลยอะ
มึงจะใช้วิธีลัดที่ว่ามึงขี้เกียจพิมพ์ว่างั้น
เออมัน
มันไม่มีถ้าคุณหาได้คุณก็บอกผมด้วย
กูว่าแล้ว
เออโอ้โหต้องมาพิมพ์200ชุดอ่ะ แล้วสมมติได้300 400ชุดโอ้โหแบบตาแตกอ่ะ
ใช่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 เปิดฟอร์มมาสิไหนเปิดฟอร์ม